เป็นแท่งๆอ่ะ
อืม ก่อนที่เราจะไปเล่นเกมกันนะครับตอนนี้ผมรู้สึกว่าอยากเติมเกมมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมซึ่งผมเองก็ไม่ได้เติมเกมมานานมากๆแล้วนะฮะเว็บที่เราจะไปเติมกันวันนี้นะครับก็คือเว็บนี้เลยครับ ITEMMANIA นะครับให้เราเข้าไปที่การเติมเกมก็จะมีเกมให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาเติม PUBG Mobile กันนะครับตอนนี้นะครับทาง ITEMMANIA ก็มีโปรโมชั่นด้วยนะครับลดราคาเต็มไปหมดเลยวิธีการเติมเกมนะครับให้เรากรอก ยู ไอ ดี เข้าไปนะครับ ยู ไอ ดี ก็สามารถเอามาจากตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็เลือกวิธีการชำระเงินนะครับผมจะเลือกเป็น Mobile Banking นะครับคิดว่ามันน่าจะสะดวกที่สุดนะครับโอเคเราจ่ายตังค์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามารอดู ยู ซี กันครับว่าจะเข้าหรือยังนะครับโอเคครับตอนนี้ ยู ซี ก็เข้าไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่กำลังตามหาร้านเติมราคาถูกผมก็ต้องขอแนะนำที่นี่เลยนะครับ ITEMMANIA นะครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับซึ่งตอนนี้นะครับทาง ITEMMANIA ก็มีโปรโมชั่นแจกโค้ดสามสิบ ไมเลจนะครับเป็นคูปองที่ใช้เป็นส่วนลดนะครับในการซื้อสินค้าที่มีคนมาลงขายในเว็บเท่านั้นนะครับโค้ดคูปองสามสิบ ไมเลจแล้วก็ลิงก์การเติมเกมนะครับผมจะใส่ไว้ที่ description box ไว้ให้นะครับ
เย็ดแม่กระเป๋า
ปืน เอ เค
เย็ดแม่ลูกซอง
แต่ไม่มีที่แอบ
เฮ้ยหน้าเรามีจานฟัดมันดิ
บนเรือบนเรือบนเรือคนหนึ่งตกน้ำตายเปล่าวะ
ไม่ตาย ไม่ตาย
บนเรือคนหนึ่งนะ
เอ่อ ข้างบนเนี่ย สามสามศูนย์ ชั้นสอง ไอ้เหี้ยโดนสะชั้นสอง ข้างๆเหมือนจะมีด้วยว่ะ ตรงเจ็ดห้า หกสิบเจ็ดห้า
โอ้ย เหี้ยเอ้ย อยู่ข้างนี้ สวยจานดึงได้ปะ เฮ้ยจานบนเรือมีคนนะเว้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยข้างหลังเข้าอีกตัวหนึ่ง
เออเราตายด้วยกันเออ
ตายครับผม
<chuckles>
ไม่ได้ฆ่ากูหรอกไอ้สัตว์
กูยิงไปสองตัวโดนลัดหมดห้ามงอะ กูลงน้ำตายกูยอมตายลงน้ำไม่ให้มึงฆ่ากูหรอกเออ
ลงน้ำด้วย
เออ น้ำเมืองไหนเนี่ยอ๋อเมืองนี้เราอยู่ท่าเรือเหมือนเดิม กูจองโกดังกลางกูจองโกดังกลางกูจองโกดังกลาง ไม่ทันละใช่มาเซอร์เข้าไปละ
เย็ดแม่เออขึ้นชั้นสอง
โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วกูตกมาตรงไหนวะเนี่ย
หนึ่งตึง
ไอ้เหี้ยถ้ามันอยู่ในน้ำได้อย่างงี้ก็เล่นหมอบในน้ำเลย เนียนชิบหาย
ไอ้เหี้ย แต่มันไม่ใช่สไตล์เราอะเดสไตล์หมอบในน้ำ
เออ ใช่ไม่ใช่สไตล์เราเด็ก
เรามันต้องโงหัวขึ้นมาซัดนะ
โง่หัวขึ้นมาซัดยังไงวะ หลงจนโงหัวไม่ขึ้นเหมือนจานเจ
เฮ้ย ทำแบบเล่น ของจริงเขาวัดกันใน map ครับไอ้ตรงในเมืองนั้นไม่นับครับ
ใช่ครับ อันนั้นแค่มันแค่วอร์มครับผม
อันนั้นมันแค่เอาไว้ปั๊ม score kill กันเฉย
ใช่ครับใช่ครับพูดอีกก็ถก
เอ้าเมืองใหญ่เข้าเมืองใหญ่เลย
ใช่ครับ พูดอีกก็ถอกอีก มี เอ็ม โฟร์ แล้วบ้านนี้อาจารย์ มีคนสี่แล้ว
ไม่เอาอะไรนะ
บ้านนี้มี เอ็ม โฟร์ มีคนสี่แล้ว
ไม่เอาไม่เอา
Watch out!
ปืนกาก ปืนอะไรก็เหมือนกันเกมนี้เย็นแค่
ใช่เหรอวะ
โดนยิงตายเหมือนกัน <laughs>
ถ้ายิงไม่โดนก็ไม่ตายฝั่งนู้นอะ
เฮ้ย airdrop สองสามสามอันเลย
ตรงไหนอะ
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวกูวางไป
สองร้อย สองร้อย
ที่ทำเลกูดีจัดเลยว่ะ
เอาเอาเอา
กูพร้อมยิงทุกคนที่มาเก็บอะ
จริงเหรอ
เออตรงที่กูอยู่อะ
ทำเลดีจัดอะ
กูเก็บก่อนกูก็โดนยิงก่อนแค่นั้นแหละ
บวกเด
ใช่ใช่ เฮ้ยมีจริงมีจริงมีจริง
ข้างหน้า
เฮ้ยมันมันกำลังกระโดดลงมาเลย
ลงมาตีหนึ่ง
เออ
ไม่มีคนเก็บลูกเก็บลูกไก่ไปยังอะ
มีคนกำลังขับรถมาด้วยว่ะ
หลังหินตัวหนึ่ง วิ่งออกขวามา ดาว
Help!
พี่หมอบอยู่ข้างๆผม แม่งยิง ตายแล้ว
ตายน็อกแล้วน็อกแล้วน็อกแล้ว
ที่ชุบอยู่ข้างหน้าเมืองข้างหน้า
ไกลๆตัวหนึ่งจาน ไอ้เหี้ยเยอะจังวะ
ต่อต่อชูได้ปะ
ไม่ต้องเอา
ต้องไป recall ผมตายแล้วต้องไปรี
เออ recall ให้ recall ให้ recall ให้
ต้องต้องต้องเรียคอ
Please recall me.
นี่เราสนายยิงจากไกลๆอ่ะ
ไอเต่าเกิดมานี่ของฟูแค่นั้นแหละ
I'm recalling a teammate.
กูยิงไปตั้งเยอะทำไมสกอร์ค่าไม่ขึ้นเลยวะ
Thanks.
หรือกูซ้ำศพ
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วผมมาลงตรง airdrop เลยนะ กูมาเอาของกูคืน
เฮ้ยกูส่งเผาซับว่ะ
เฮ้ยนั่นน่ะตรงสิบอะเห็นไหม
ไหน
น่ะมันยิงอยู่อะตรงสิบตรงเอ็น
ข้างหลังไกลๆ
โล่งๆเลยอะ
เฮ้ยข้างกู ตายตายตาย
เออ
นี่แม่ตัวจริง
อะไรอีกวะ
ไม่มีไม่มีเรือเรือบินเรือบิน
เฮ้ยมันยังมีอีกนะเว้ย
ข้างหลังเหรอ
เออแถวแถว ข้างหลังนะแถวแถวแถวไหนมั้งไม่รู้อ่ะมันมันมันมีคนยิงตอนแรกอ่ะ
Watch out!
เออเชี่ยมันไปไหนกันหมดวะ
พวกมึงต้องเข้ามาแล้วนะ เฮ้ยเราอยู่ในวงเลยป่ะ
เฮ้ย เห็นแล้วบ้านหลังนี้
Watch out!
อืม
เฮ้ยรถมา
แล้วก็โดดลงมาเต็มเลยว่ะ
รถคันใหญ่รถคันใหญ่
Help!
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ตาย
หลังไอ้ดอบ หลังไอ้ดอบตัวหนึ่งหลังไอ้ดอบตัวหนึ่ง
Watch out!
อ่า
เหลือตัวเดียวแล้วลุมได้นะ น็อกไปสองละ
เอ้ยตรงข้างหน้ากูมันมีคนกระโดดร่มลงมาสามคน
เออเอาตรงหลังไอ้ดอบให้หน่อย
ข้างหน้ากู
Watch out!
ไม่มีแล้วนะ
เอ้ยเว้ยมันมาชิดกูแล้วนะข้างหน้ากูอะ
หมดแล้ว อืมอืม
นี่นี่ตรงนี้
Watch out!
ออกมายิงได้ปะ หรือทำอะไรอะไรก็ได้อะ
ได้ได้
เหลือตัวเดียวตรงเนี้ย
Watch out!
อยู่มุมนี้เลยอะมุมมุมมุม มุมมุมเนี้ย
Watch out!
ตาย
เฮ้ย
ใช่มันปะวะ
ไม่ไม่ต้องรอรอสมองหมดก่อนมีเวลาอยู่มีเวลาอยู่เพิ่งน็อกหนึ่ง มีมีมีวิ่ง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  วิ่งไปนี่วิ่งไปนี่วิ่งไปนี่
Watch out! Watch out!
วิ่งหนีวิ่งหนี เฮ้ยต่อต่อจะวิ่งมาตรงนี้ได้ปะ รอ หลังไอ้ดอปเนี่ย ตรงนี้เอาตรงนี้เลยเฮีย
เหี้ยตัว
ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ปลอดภัยที่สุดไป
Help!
นี่ไงกูว่าแล้วไอ้เหี้ย แม่งอยู่ไหนวะหาไม่เจอ
Thank you.
มีมีเสาอยู่จานในวง
เราชุบเลย
เดี๋ยวคาโอเคนี่ก่อนข้างหน้ามีเสา
อืม
Watch out!
กูวิ่งใส่แม่งเลยเฮีย
เวให้เวลาจะหมดนะ
เดี๋ยวไปเรียกให้แป๊บนึง
เฮ้ยซ้ายมีนะเต๋าเมื่อกี้ลงถนน หน้าบ้านนั่นแหละ
ที่ว่าไปว่ามากวนตี
ให้เวลาจะหมดให้เต่าเต่าเต่าเวลาจะหมดละ กดเลยกดเลย
I'm recalling a teammate.
สวย
Thanks.
ไปไหนแล้ววะ ระวังนะ น่าจะอยู่ในบ้านเนี่ยแหละ เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ยเฮีย
อีอี
จัน ในบ้าน มีได้ไหมโอ้โอ้โอ้
ยึดแม่เกือบตายห่า
โอ้โอ้ยคนเยอะไอ้สัส
โอ้โหเหี้ยเยอะว่ะ
เกือบตายห่าเฮียไม่มีของด้วยกูประเด็น
โอ้ย
มีอูซี่อันเดียวไอ้เฮีย
Thank you.
เพิ่งเกิดไอ้สัตว์
<laughs> ชิดบ้านเราอะ ชิดบ้านเราตัวหนึ่ง
อืม นั่นแหละข้างหน้าข้างหน้า
อุ้ยอุ้ยลูกซอง
สวยเที่ยว
เก็บปืนได้นะ
เฮ้ยมันมีคน
ขอเก็บของขอเก็บของ
หลังกำแพงอะ
ต้องวิ่งต้องวิ่งต้องวิ่ง เอ่อมันลงตรง เอส อี ข้างหน้า ร้อยห้าสิบ ขี่พรมไป ดาวตายเลย
ไอ้เหี้ยเลือดจะหมดแล้ว
วงแรงนะ
อืมเฮ้ยปล่อยปล่อยเลยปล่อยเลย
Help!
ไอ้เหี้ยเฮ้ยทันปะวะ เฮ้ยได้อยู่นะ หลังหินหลังหินข้างหน้าหลังหินข้างหน้า
มา
เซตรอเซตรอเฮ้ยขวาขวาขวาทิวเฮ้ยหลัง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 เต๋าไอ้ตรงขวามือเห็นปะ
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้ว
สองนั่นแหละ
ชุบกัน
ไหนอ๋อแล้ววิ่งอยู่นะ
ไอ้ตรงเอเอไอ้ตรง เอดับเบิลยู
เอ่อเอส
อ่ะนั่นแหละนั่นแหละ
ดับเบิลยู แต่ต้นไม้หินนั่นแหละ
ไอ้เหี้ยกูไม่มีของมีอูซี่กระบอกเดียว
แต่ระวังซ้ายนะมันเหมือนจะมีตัวหนึ่ง นะ
Thank you.
อูซี่กระบอกเดียวไม่เท่าไหร่นะไอ้เหี้ยเมื่อกี้จะเก็บของเก็บไม่ทันวงมาต้องวิ่งออกก่อน
เพราะถ้าถ้ามึงวิ่งมึงตายแค่นั้นแหละตรงนั้นอะ
กูฉีกออกก่อน ไอ้ยมันเหลือคนเดียวแล้วนี่เราสามคน
อ๋อนี่นี่หลังนี้เห็นนี้เห็นนี้
Watch out!
รุมเลยรุมได้เลย
เออ
อืมอืม
กูชิดละ
มันโผล่หัวอยู่
ระเบิดระเบิดไปแล้ว
ความซ้ายความซ้าย
ปะ
สวย
รูดปูดไงเจกูรูดปรูดไงศาสตร์
เออ รูดปรืดรูดปรืด
กูซี่กูก็มีความหมาย
<laughs>
ไอ้เหี้ย
Marked a location.
กูเกือบตายแล้วมาไปอยู่เสียนเดียว
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโดนลูกซองกูหงายท้องเลยตอนนั้น
ทำเข้ามาชิดไงไอ้เหี้ย
เออ เกมนี้ลูกซองยิงไกลนะเว้ย
ไอ้เหี้ย ลูกซองยิงไกล
เออจริงมันยิงไกลจริงแบบระยะแบบไอ้เหี้ยระยะที่มันไม่ควรโดนมันก็โดนอ่ะ